เราต้องสอบบัญชีแยกประเภทค่ะ ว่ามีครบ 12 เดือนหรือเปล่า ลืมบันทึกเงินเดือนหรือเปล่านะคะ เพราะเงินเดือนจะต้องมี 12 เดือน เงินสมทบกองทุนประกันสังคมเหมือนกันค่ะ 6,300 บาทเนี่ยมี 12 เดือนไหม มาดูที่ค่าโทรศัพท์ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่าง ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ไป 3 ตัวนี้ไปดูที่บัญชีแยกประเภทว่ามีครบ 12 เดือนไหม เราบันทึกครบหรือยัง บางทีไม่ครบนะคะ ส่วนใหญ่จะขาดเดือน 11 เดือน 12 เพราะลืมปรับปรุง ก็ไปปรับปรุงให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่อมา ค่าบริการอินเทอร์เน็ต ค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปดูที่บัญชีแยกประเภทเหมือนกันว่าครบ 12 เดือนหรือเปล่า ต่อมาค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานนี่นะคะ ก็ไปดูกับทะเบียนทรัพย์สินที่เราปริ้นออกมาว่าตรงกันหรือเปล่า บางทีมันไม่ตรงนะคะ โปรแกรมก็งงเหมือนกัน